かかれ、どの目が出るかしら。
僕をたたえよ、世界を熱狂の渦に。
やるか。はっ、歯食いしばれよ。
แปดหมื่นนะครับโอ้เห็นไหมผมบอกแล้ว damage แปดหมื่นมันมีจริงเห็นไหม ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับมาอยู่กับผมนะครับเดทนะฮะก็ จะว่ายังไงดีช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Genshin เลยนะครับเรามาพูดถึงว่า patch ใหม่มันอัปเดตเขาที่มันเปิด preview มาวันศุกร์นี้ใช่ไหม สี่จุดหนึ่ง เอ๊ะ สี่จุดเท่าไหร่นะ สี่จุดสาม ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวผมกลับไปเช็คให้แป๊บนึงนะครับ มาอยู่กับอ่าหน้า preview ของ patch ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวผมดูกันว่า patch ไหนผมจำไม่ได้ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ patch ใหม่นี่เป็น patch ของเอ่อ สี่จุดสาม นะครับเป็น patch ของนาเดียนั่นเองนะครับ patch นี้เนี่ยบอกเลยว่าตู้ผู้หญิงเนี่ย มันช่างหอมฉุยซะจริงๆครับผมเบื่อกับการที่ตู้ตัวละครผู้ชายมาดองมานานมากเลยครับตู้หลังของ patch นี้ก็เหมือนกันที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยไม่ ตัวผู้ชายอ่ะใครจะไปกดอ่ะใช่ไหม เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
I always say that blind optimism isn't the answer. If you want a bright future, you have to go out and seize it with your own two hands. So come over here. Now, take my hands in yours and give them a good shake. There. <laughs> See? Doesn't that feel good?
ก็ มาอยู่กับตัวละครใหม่ครับเดเวียนะครับเป็นธาตุหินห้าดาวนะครับซึ่งธาตุหินเนี่ยไม่ได้โผล่มาตั้งแต่ patch อิโต้นู้นนะครับ ที่เป็นห้าดาว นับตัวได้เลยเปล่าธาตุหินผู้ชายเนี่ยเฮ้ยธาตุหินเป็นผู้ชายนี่นะ ธาตุหินที่มีผู้หญิงนี่ก็ โนเอลกับ วินจินหรือเปล่าอ่าใช่ ตัวละครธาตุหินเนี่ยผมไม่ค่อยเมนเท่าไหร่เพราะว่า ตัวผู้หญิงไม่มีนะครับตัวผู้หญิงไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่าจะพูดอย่างนี้ดีกว่าเรามาดู ความสามารถของเจ๊แกในการนัวกับ monster เลยนะครับโอ้โหดูจากการฟาดฟันแล้ว เป็นตัวละครที่คุ้มค่าในการกดอย่างยิ่งนะครับ ไม่ ดูดิโอ้โหมีทุกอย่างที่ชายฉกรรจ์เดียวชอบอะทั้งปืนทั้ง แว่นตาดำทั้งโอ้โห พอเป็นคุณหนูแล้วมีปืนใหญ่อยู่ข้างหลังด้วยอะดูดิเอาปืนล่มยิงอะมันโคตรเท่เลย ใช่ไหมโอ้โห แล้วมีตัวละครใหม่ตัวนึงนะครับ ก็คือ เชเวสนะครับ
The musket is my favorite weapon.
ชิเวสอ่าเป็นตัวของ
It's both powerful and threatening.
ธาตุไฟสี่ดาวนะ
Sometimes the latter trait is far more useful.
ครับ ใช้หอก ซึ่งน้องต้องเรียกว่าน้องได้ไหมน้องแล้วกันนะครับ ใส่ผ้าปิดตาด้วย โอ้โห เป็นเพื่อนกับ เป็นเพื่อนกับฟิชได้เลยนะเนี่ย เราสายธาตุไฟร้อนแรงอยู่แล้ว ส่วนมากผมจะ main ธาตุไฟกับธาตุหินนะครับเอ้ยธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็ง เออพอเป็น main ธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่สายฟ้าก็พอได้อยู่ผมชอบเหมือนกันไปตัวต่อไปเลยครับ สาวน้ำแข็ง
Master of Inazuma Kamisato Art Tachijutsu,
นางเอกแห่ง เมือง <laughs> ใช่ไหม
Kamisato Ayaka, present.
ตอนอินาซึมะมา นี่เขาเรียกว่านางเอกเลยใช่ไหมคามิสโตะเนี่ยอายากะนะครับ
Delighted to make your acquaintance.
เป็นดาบละดาบเล็กนะซึ่งใครไม่มีผมก็แนะนำให้ไปเปิดนะฮะเพราะว่าอายากะนี่เป็นตัวที่ค่อนข้างจะครอบคลุม damage จัดจ้านจัดจัดบูมเนี่ยโดยเฉพาะทับ skill Q นะครับค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบสาวแข็งผมก็กดมาเหมือนกันเราเป็นเพื่อนกันนะครับ โยอิมิ ยะนะครับ
Fireworks are for now, but friends are forever.
ตำนานคนชนเทพ ของเรานะครับ ธาตุไฟห้าดาวนะครับ มาเป็นตู้หลังนะ ถ้าไม่ผิดนะเสิร์ชชีวัสก็เป็นตู้หลังเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตู้ rerun สองตู้จะเป็นโยอิมิยะกับอีกตัวละครหนึ่งที่คุณน่าจะรู้ดี ถ้าเกิดคุณดู live patch เนี่ยโยอิมิยะเนี่ย เป็นตัวละครเดียวที่ skill Q skill นี้ไม่มีประโยชน์ <laughs> มีแค่กระโดดเฉยๆ มีประโยชน์แค่กระโดดหลบจริงๆ ส่วนอย่างอื่นก็นั่นแหละครับ skill E แม่งรุนแรงระเบิดระเบ้อมากนะครับโดยเฉพาะใส่กับรัชนะครับ ผมลองใส่ธนูสกายแล้วผมยังไม่ได้ดู damage จริงๆว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะ ที่ได้จากตู้ของธนูที่ผมได้มาคือได้จากคู่ตู้ของอาฟรีนะนะครับ ที่หลุดมา ซึ่งเป็นอะไรที่เจ็บแสบเหมือนกันตอนนั้น ใครยังไม่ดูคลิปเก่าก็ไปดูได้ครับ ที่ผมกดหลุด rate ไว้นะครับ ผมจ่ายไปเกือบสองหมื่นเพชร ruby เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ ruby คนละเกมกัน นี่คือ Primogem โอเค ไปต่อเลยครับ สุดยอดของเมืองนะครับสุดๆของ
Worry not.
เมืองอินาซึมะก็ต้องเป็นไรเดน
Should any danger arise,
โชกุนอยู่แล้วนะ
I shall dispose of it.
ครับ จะมีใครเท่ได้เท่าเจ๊แกนะครับ เพราะว่าดูจากการที่ชักดาบออกมาจากตรงนั้นเนี่ย ทุกคนก็แบบ โอ้ฟูบาซอสอะมันคือของดีจริงๆนะครับ ก็ไรเดนเป็นตัวที่เขาเอามา sup กันใช่ไหมบางทีก็ถ้าเกิดเขาปลดซีกันเยอะๆก็จะเป็นตัว damage ครับส่วนตัวผมแล้วก็เอาเป็น support นะ เพราะว่ายังไม่มีหอกที่เป็นดาบหอกประจำตัวนะ เรียกว่าหอกได้ไหมต้องเรียกว่าอะไรง้าวปะเขาเรียกว่าง้าวประจำตัวแล้วกัน ของตัวไรเดนเอง ผมก็เลยยัง แต่ผมหมดเงินกับไรเดนเยอะสุดในเกมนะตอนเนี้ย <laughs> แต่ไม่บอกว่าหมดเท่าไหร่นะ รหัสผมก็เติมนิดหน่อยนั่นแหละนะ เรามาดูอาวุธประจำตัวของ เนเวียกันดีกว่านะครับ ดาบใหญ่ครับ Verdict นะครับ อืม อาวุธครั้งนี้ที่ถูกใช้งานโดยหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ที่เคยละทิ้งตระกูลของเธอ ในอดีตมันเคยเปื้อนไปด้วยเลือดของศัตรูและคนที่รักนะครับ อืม ซึ่ง มันเป็นดาบยังไงเนี่ย <laughs> ใครเห็นก็ว่าขวานนะใช่ไหม แต่มันมีด้ามดาบอยู่นะ ฉันเรียกว่าดาบได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ผมเรียกว่า ขวานแล้วกันนะฮะ อีกชิ้นนึงก็จะเป็น ของ Artifact ใหม่เลยนะครับ Nighttime Whisper in the Echoing Echoing อ่า Wood นะครับ เป็นน่าจะเป็นเซตของเนเวียหรือเฉพาะเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพิ่มพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม skill ธาตุที่เกิดจากบริเวณความเสียหายหินเพิ่มเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม เมื่ออยู่ในโล่ที่เกิดจากปฏิกิริยาจะเพิ่ม damage เพิ่มต้นอีกอะ เอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เอฟเฟกต์นี้จะถูกลบล้างภายในหนึ่งวินาทีอย่างจากสูญเสียโล่ผนึก ก็คือต้องมีโล่ด้วยถึงจะติด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยใช่ไหม ก็คือต้องเคาะให้มันเคาะหินให้มันเป็นอะไรนะ ก้อนปฏิกิริยา ธาตุหิน แล้วก็จะได้เป็นโล่ผนึกมาที่กัน damage ได้นิดๆหน่อยๆครับผมจำไม่ผิด เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้โล่นั้นเท่าไหร่ นานมากแล้วไม่ได้ใช้ มันอยู่กับที่ Song of J Pass นะครับ มันรักษาเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สวมใส่ทำการ เมื่อทำการรักษาตัวละครในทีมจะเกิดเอฟเฟกต์ความปรารถนาเป็น หก วินาที ซึ่งจะบันทึกค่าฟื้นฟูพลัง พลังอะไร เอาค่อยเลื่อน พลังชีวิต บันทึกค่าพลังชีวิต ที่เป็นส่วนเกิน ถ้าเกิดมาฟื้นฟูพลังชีวิตเกินมาก็จะทำให้ ละครเพิ่ม เพิ่มอะไร โจมตีศัตรูจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น อ๋อ ถ้าเกิด heal เกินก็จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นไปแปดเปอร์เซ็นต์ได้เองอ๋อฮะ ของค่าพลังชีวิตที่ ของค่าบันทึก ที่ได้มาร้อย หมื่นห้าพันหน่วย อือฮึ เกิดขึ้นครบห้าครั้ง อ๋อ เกิดขึ้นได้ห้าครั้งเหรอ ว้าว นี่มันเป็นตัว heal sup แบบเจ็มๆเลยเนี่ย ซึ่ง น่าจะเป็นเซตของเราชาร์ลอตแน่นอน ส่วนตัวที่ผมมีชาร์ลอต ซี หก แล้วผมว่าจะปั้นให้ตันอยู่ แต่ว่า ตอนนี้ก็ทางรุนแรง ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะผมว่า แล้วก็กิจกรรม ประจำ patch นะครับ ก็จะให้ดาบเป็นดาบ limited เฉพาะกิจกรรมด้วย ใครที่ยังไม่ทันได้เล่นก็ ระวังไม่ได้ของนะครับ เพราะว่าดาบนี้มันชื่อมันโคตรเท่เลย ดูนี่ครับ Ultimate Overlord Mega Magic Sword ถ้าจำไม่ผิดนี่ของอัพมันก็กีเกียนเหมือนกันนะครับ <laughs> เอ้ย อ๋อจำได้แล้ว อีเวนต์นี้จะเป็นถ่ายหนังนี่หว่า แล้วก็แน่ๆ มีใครมายืนอยู่นี้หนอ ผมไม่รู้จักเธอนะครับ เพราะว่า ใครรู้จักก็ช่วยบอกผมด้วยนะ โอเค ไปกันที่อันสุดท้าย ไม่ใช่ อันนี้ก่อนอันก่อนท้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นพวกกิจกรรมยิบย่อยประจำ patch แล้วก็มีแจกซีรีส์ด้วยนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่า patch เนี่ยเซเล่จะดำน้ำได้ด้วย ผมก็ไม่รู้เซเล่ดำน้ำได้หรือเปล่า เพราะผมไม่เคยเอามาเซรีเซรีหรือเซเล่ไม่รู้ผมเรียกผิดหรือเปล่า ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ชนด้วงนะฮะศึกคอนชนด้วง อืม แล้วก็ พี่ใหญ่ใจดีของเราที่มาแจกของจะการแลกกับขยะนะครับ <laughs> ผมพูดอย่างนี้ได้ไหม ก็พูดอย่างนี้ได้แล้วกันเลย โอเค สุดท้ายก็จะเป็นเกมอัจฉริยะแบบใหม่ครับ ที่มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วเรียบร้อย แล้ว patch สี่จุดสาม เนี่ยผมว่าตัวละครค่อนข้างจะคุ้มค่าในการ สรรหามากๆสำหรับผมสำหรับคุณที่เป็นคนอวย waifu แล้วนะครับ หา waifu ของคุณให้เจอ แล้วคุณก็เล่นเกมนี้ให้มีความสุข อย่า อย่าคิดตาม meta เพราะเกมนี้ meta ก็คือตัวคุณ หรือคุณ จะแข่งขันกับใคร เพราะเกมนี้ไม่ได้แข่งขันกับใครนะครับ ก็นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดความสบาย ผมก็คิดว่าน่าจะดูคนอื่นแล้วเขาเล่นบ้าง แต่ว่าผมก็ไปดูแค่ ส่วนการของการ combo นะครับ และคุณล่ะ พร้อมสำหรับ patch สี่จุดสาม หรือยัง ส่วนตัวผมนั้นไม่พร้อมไม่มีเพชรขอบคุณครับ